คุณดิมครับ นี่เป็นอะไรกันครับ
ผมให้เวลาคุณมามากแล้วนะ ไอ้เงินที่คุณยืมผมไปเนี่ยคุณไม่ใช้คืนสักที ถ้าคุณไม่ใช้เนี่ย ผมจะฟ้องคุณแล้วนะ
คุณดิมครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือตอนเนี้ย ผมกำลังรีบหาเงินมาคืนคุณดิมอยู่นะครับ คุณดิมอย่าฟ้องผมเลยนะครับ จะให้ผมทำอะไรเนี่ยผมก็ยอมนะครับ
ให้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม งั้นคุณ มากราบเท้าผม อ้อนวอนผมดิ
คุณดิม มันจะเกินไปหรือเปล่าครับ
อ้าว ไหนบอกว่าทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่แน่นะ ถ้าคุณมากราบเท้าผมเนี่ย ผมอาจจะ ไม่ยื่นฟ้องคุณก็ได้ กราบตรงนี้ เน้นๆ
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ลุกขึ้นมาเถอะค่ะคุณซัน
คุณปริ้น สวัสดีครับ นี่ คุณปริ้น รู้จักคุณซันด้วยเหรอครับ
เขาเป็นเพื่อนฉันค่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ถ้างั้นเดี๋ยว ผมขอตัวก่อนดีกว่านะครับ แล้วผมเนี่ย จะกลับมาใหม่นะครับ คุณซัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ยแล้ว เข้ามาในนี้ได้ไงอะ แต่ ทำไมผมรู้สึก คุ้นหน้าคุณจังเลยครับ เราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าครับ
เราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วค่ะ
นี่โป๋ วันพรุ่งนี้อย่าลืมหนังสือไปคืนเนโอด้วยนะ
รู้แล้วน่า ว่าแต่ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะเดี๋ยวรีบกลับหอไปกินข้าวกันเถอะ
โอ้โหนี่ กับข้าวซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้ กินให้หมดด้วยนะ
เออ หิวขนาดนี้หมดอยู่แล้ว
จ้ะไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ซันขโมยมันเอาไปหมดเลยอ่ะซัน
เฮ้ยน้องอยู่นะเว้ยไอ้น้อง
โอ๊ย โอ้ทำไงดีอะข้าวเละหมดเลยอะ
เฮ้ยน้อง เอาของแฟนพี่ขึ้นมานะเอามานี่เลย
ไม่
นี่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย ใครขโมยของอะไรไงฮะ
พี่ปล่อยหนูเถอะนะพี่ปล่อยหนูเถอะ
นี่ถ้าไม่คืนเนี่ยพี่จะพาน้องเนี่ยไปหาตำรวจ
นะ ไม่อะหนูไม่ไปอะพี่ปล่อยหนูเถอะนะ
นี่บอกให้เอาคืนมาไงเอามานี่
ไม่
เอาของพวกพี่คืนมาเลยนะ
พี่คือ ที่หนูทำไปอะหนูจำเป็นจริงๆนะแม่หนูป่วยอยู่อะหนูต้องเอาข้าวไปให้แม่กิน
โกหก แม่ที่ไหนจะสอนให้ลูกเป็นขโมย
หนูไม่ได้โกหกนะพี่หนูเงินก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอะ
นี่ น้องพูดจริงเหรอ
จริงค่ะพี่หนูขอแค่ข้าวให้หนูกับแม่อิ่มท้องวันหนึ่งก็พอ
ซันอย่าไปเชื่อนะ คนทำผิดก็ต้องได้รับโทษอ่ะ ไม่งั้นเด็กคนนี้ก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นเขาอีกอ่ะ พ่อแม่อยู่ไหนฮะ หรือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพใช่ไหม
นี่โป๋ ใจเย็นก่อนนะ น้องเขาอาจจะพูดเรื่องจริงก็ได้นะ
ซันไม่ต้องเข้าข้างเลยอ่ะ เด็กมันก็แค่พูดเพื่อเอาตัวรอดอ่ะ
เฮ้ยฟังน้องเขาก่อนน้องอาจจะพูดเรื่องจริงก็ได้
เฮ้ย เห็นไหมล่ะผมบอกซันแล้วไงว่าเด็กมันโกหกอ่ะ
น้องน้องรอก่อนน้อง
ไปเร็ว
แม่จ๊ะ
อ้าว
แม่ลุกขึ้นมากินข้าวก่อนจ้ะ
อ๋อจ้า อ้าว แล้วนี่คุณไปเอากับข้าวพวกนี้มาจากไหนอะลูก
อ๋อมีคนให้มาจ้ะ
อ๋อ
นี่น้อง อยู่นี่นี่เอง
พี่ยังจะตามมาอีกเหรอหนูแค่เอาข้าวมาให้แม่กินน่ะ พี่ให้หนูไม่ได้เหรอ
ที่น้องพูดเมื่อกี้ก็ เรื่องจริงสินะ
เออนี่ ลูกฉันไปขโมยของพวกคุณมาเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้พวกคุณเดือดร้อนน่ะ
คุณนะครับ คุณน้าไม่ต้องว่าผมหรอกครับ ผมก็แค่อยากรู้ว่าเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ
เจอตัวสักทีสินะ อ้าว เด็กไม่ได้โกหกเหรอ
ใช่อะดิ นี่โป๋มีเงินสดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เหรอ ก็มีอยู่10,000อ่ะ ที่ขายของได้อ่ะ โปยังไม่ได้เอาเงินไปเข้าบัญชีเลยอ่ะ
ถ้างั้น ซันขอยืมก่อนนะเดี๋ยวซันคืนให้ คุณน้าครับ ผมขอเสี่ยงกับ คุณน้า กับน้องเขานะครับ คุณน้าต้องสัญญากับผมนะครับว่า คุณน้าจะเอาเงินนี้ ไปรักษาตัวเองแล้วก็ส่งน้องเขาเรียนนะครับ
เออ น้ารับไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ
รับไว้เถอะครับ
ถึงน้าจะมีเงินพวกนี้นะ แต่ใครๆอ่ะเขาก็หาว่าเราสองคนอ่ะขโมยมาอยู่ดีนั่นแหละพ่อหนุ่มเอ้ย
รับไว้เถอะค่ะคุณน้า เงินเราได้มายังไงอ่ะ เรารู้อยู่แก่ใจ ขอแค่คุณน้าไม่เอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ยังไงนะก็ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะ
ครับ
น้าสัญญา ว่าจะทำตามที่พวกคุณสองคนแนะนำ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งน้ากับลูกของน้าน่ะจะได้ตอบแทนพวกคุณ นะขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เป็นเด็กดีนะเจ้าตัวเล็ก
นี่ตั้งใจเรียนนะ ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบใจนะ
ไปเลยโป๊
โชคดีนะลูก
ซัน ซันแน่ใจแล้วเหรอ ที่ให้เงินสองแม่ลูกนั่นไปอ่ะ
คือ ซันว่า ซันคิดดีแล้วนะ ถึงว่าแม่น้องเขาเนี่ยจะเลือกวิธีมันผิดไปบ้างอะแต่ว่าอย่างน้อยอะน้องเขาก็กตัญญูนะ ซันว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงอะ นี่ เลิกทำหน้าอย่างนี้ได้แล้วปะไปหาข้าวกินกัน
ตามนั้นแหละ
หลังจากนั้นแม่ของฉันก็หายป่วย ส่วนฉันก็ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
พี่ก็ว่าแล้วทำไมเราเนี่ยถึงหน้าคุ้นๆนี่โตมานี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย สมแล้วแหละที่พี่อ่ะยอมเสี่ยงกับน้องกับแม่น้องอ่ะ
อ้าว เจอกันแล้วเหรอสองคน
ค่ะพี่โป๋ ตอนแรกนะคะปิ๊งเห็นบริษัทนี้มีปัญหา ก็เลยอยากจะมาติดต่อขอซื้อค่ะ แต่พอได้คุยกับพี่โป๋แล้วก็เลยจำได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะได้เจอกันอีกอะ
เอาจริงๆนะ มันก็นานมาแล้วแหละ แต่ พี่ยินดีด้วยนะที่น้องเนี่ยประสบความสำเร็จอะ
ปิ๊งได้คุยเรื่องทั้งหมดกับพี่โป๋แล้วนะคะ แล้วปิ๊งก็มีข้อเสนอมาให้พี่สองคนด้วย คือนอกจากปิ๊งจะใช้หนี้ให้แล้วเนี่ย ปิ๊งจะขอเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้ด้วย ถ้าพวกพี่มีกำไรแล้วก็ค่อยคืนปิ๊งแต่ถ้ายังไม่มีอ่ะ พวกพี่ไม่ต้องคืนหรอกค่ะ
ปิ้น พี่ว่ามันจะมากเกินไปนะ
ไม่มากเกินไปหรอกค่ะ วันนั้นพี่ทั้งสองอ่ะช่วยปิ๊นเอาไว้ ยังไงวันนี้ ปิ๊นขอช่วยพวกพี่บ้างนะคะ
ขอบคุณมากนะปริ้น
นี่ปิ้นพี่ก็เหมือนกันนะ
เรามาสู้ไปด้วยกันนะคะ
อืม